สวัสดีนะครับสวัสดีครับสวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
ครับผม
อุ้ยเช่นกันนะคะ
น้องเธียร
สวัสดีครับสวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
อืมแต่งตัวนี้ลบภาพครูดอยออกไปเลยนะ ไงถ่ายรูปด้วยกันหน่อยนะ
ครับพี่
ถ่ายรูปหน่อยครับ ครับ ขอบคุณครับ
โอ้ยหล่อเลยนะเนี่ยพี่
เฮ้ยพี่ออฟ เออนั่นพี่ออฟรุ่นพี่ของจิ๊บเองไงเดี๋ยวขอตัวไปทักทายเขาก่อนนะคะ เดี๋ยวมานะตามสบายเลยนะคะ
ครับผม
พี่ออฟ
จะถามถึงเพื่อนพี่สิ
ครับ
เพื่อนพี่มาเล่า ตอนติดธุระด่วนอ่ะ มันก็เลยขอไปก่อน เมื่อออกไปสักพักนึงเอง
แล้ว เขาติดธุระอะไรอ่ะพี่
พี่ไม่รู้รายละเอียดเลยอ่ะ มันไม่ได้บอกไว้อ่ะ
หัวหน้า เขาคงไม่อยากเจอผมมั้งพี่
เฮ้ย เธียร
พี่รู้ปะ หัวหน้าเนี่ย เขาเคยบอกกับผม ว่าให้ผมลืมเขา ผมว่าตอนเนี้ย เขาก็คงทำแบบนั้นกับผมเหมือนกัน
หมอน้ำ
เออเดี๋ยวไงพี่ต้องไปก่อนนะแต่พี่ขอ เบอร์หน่อยดิเพราะว่าพี่เห็น น้องเธียรปิดเฟซไปอ่ะ ขอไว้เผื่อมีอะไรฉุกเฉิน
ได้เลยพี่
อืมโอเค ไงก็ ขอบคุณนะที่มางานอ่ะ
ยินดีด้วยนะครับพี่
ไปแล้วครับ ยังใช้ว่าคำว่า
เอา
เฮ้ยน้อย
อุเทียนโอ้โห
ได้
บอกรีบมา
งานแต่ง
มา
สวัสดีครับผมสวัสดีครับ
โอ้ย
โอ้ยหล่อเหมือนกันนะเนี่ย
โอ้โหธรรมดาที่ไหนอะโอ้ แล้วครูเป็นยังไงบ้างครับสบายดี
สบายดีครับช่างล่ะครับที่หลังด้วยสบายดีไหมครับ
หนักขนาดเลยโอ้มูละอ่อนนี่โตกันหมดละ
แม่นแม่นแม่นโอ้ถึงมูลอ่อนอันนี้ กาแล
เอ้ย
กาแล
ลมไม่ลมเจ้าผ่านพัดพาเธอมาให้เจอฉันลมไม่ลมเจ้านั้นก็พัดเธอผ่านไป คนที่เคยอยู่เคียงแต่วันนี้เขาอยู่ที่ไหนเจ้าลมเอ๋ยเจ้าลมพัดไปแห่งใด กันนา ลมไม่ลมเจ้าผ่านพบเจอผู้คนนับหมื่นพันวอนสายลมเจ้านั้นช่วยพัดเธอกลับมา นานแล้วนานเท่าไร ยังจดจำทุกคำสัญญาเฝ้ารอคอยสายลมพัดพาเธอมาอีกครั้ง ลม